โอ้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  แป๊บนึงนะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Animal Animal Revolt Battle Simulator นะครับทุกคน เอ้ย ลึกๆสั้นๆว่า arbs เออถูกแล้วอะโอเค ทุกคนตามที่เห็นนะทุกคนเห็นไอสัตว์ไอหัวสไปโนนั่นไหมที่โคตรจะแข็ง วันนี้ผมก็มาเล่นตัวที่สองเคฉันเพตัวนั้นเฉยๆเลย จะไปให้มันทำไมวะ ก็ขามือเป็นโคไซล็อกเลยนะเว้ยเออช่างมันเดี๋ยวเรามาลองหมาป่ากันบ้าง แม่งมีตัวใหม่ไหมแดกแล้วพวกเราประจันบาน เดี๋ยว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  ผมไม่รู้มันจะสู้ได้ไหมมัน มันน่าจะจะ คิดจะข้อได้นะมันนี่คือบอส บอสยี่ห้าคือบอสของหมาป่าแกเจอ อืมนี่บอสเหรอไปคิดที่ข้อไม่ได้เพราะว่ามันตายอ่ะเพราะมันกัดยากโคตรเลยดิ เด็ก อร่อยอร่อย เป็นเป็น ไม่อร่อยชีสหอย โคตรเรียบเลยวะอันนี้อันนี้บอกว่า อันนี้บอกว่านะไอไอตัวหลักของเราไอกระดูกไอด็อก บอกว่าปล่อยกูเหอะหมาป่าวะไม่ปล่อยอุ้ยมันแสบเว้ยแสบแสบ ไอ้พวกเราเด็กเด็กเด็กแม่งกากชิบหายตัวเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงจะตายแต่ต้นเรื่องไม่ได้นะ เฮ้ยเออตายแต่ต้นขี้โอ้แม่งสะดุดล้มแดก แดกแดก กูมาแล้วไอ้เพื่อนรัก เอาชิบหายอะตาย โอ้ยแดกแดกแดก ห่างมาอะไรไม่เจ๊ เด็กอยู่ได้ เอา ถ้ารูปหน้าโปรไฟล์เดี๋ยวผมค่อยเอาให้ดูนะ รูปหน้าโปรไฟล์ผมก็จะเป็นไอ้ตัวนี้เลย เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปสักครู่ ผมเอาไว้ทำรูปหน้าโปรไฟล์นะ ประมาณยี่สิบเจ็ด ประมาณยี่สิบเจ็ดวินาทีอ่ะมันจะมีรูปเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะยี่สิบเจ็ดวินาทีนะ โอเคมา มาเจอกับจะเคยอ่ะ กัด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  อุ้ยอุ้ยเป็นไงฟอด เออปินปินปินอ่ะชิบหายปินกูละ เอ๊ะไง จ้า เจอกู โอเคมาลุย โอ้โอ้ย มันตัวเล็กไงมันตกอยู่ที่สูงแป๊บเดียวตายโอ้โหโอ้ไททันโนโบอา ไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเจอลูกน้องข้าวัวนาคอนด้า แค่แค่ไททันโนโบอาจจะไหวแล้ว กัดมันนะครับลูกพี่ โอ้ยมันจะกัดโต๊ะกูเลยเวนไอ้โอ้ย กัดโต๊ะกูเลยซอสวิไททันโนโบอาจะตายแล้วปิดเลย โอ้ยมันกัดโต๊ะกูแล้วเวนเอ้ย ไททันโนโบอายังไม่ตาย ฝูงวัวนาคอนด้ากำลังลุมขัดโอเคไททันโนโบอาปิวไปกับตายลง เฮ้ยตัวสุดท้ายเนี่ย โอเคตายสองตัวเลย หรือปากค้างเลยเวลาตายชอบปากค้าง โอ้ไม่ กัดกัด เฮ้ยโคตร easy ถ้างั้นต้องมาเจอกับ เฮ้ย ไอตัวสร้างแกมาเจอกับข้าไหมก็มาดิครับ โอ้โดนกัดหัวทีเล็กไปก่อนเลยแต่มีหัวทีเล็กแล้วเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวอ่ะ โอ้โห มันมีแค่หัวทีเล็กไงถ้าเป็นตัวทีเล็กอ่ะมันมันก็จะตีแรงกว่านี้นะ แค่หัวทีเล็กเอ้ยแต่หัวทีเล็กกัดแรงอยู่นะมีแค่หัวแต่ถ้ามีทั้งตัว มันจะกัดเท่าทีเล็กเลยเพราะโอเค <coughs> ขออภัย <coughs> เจ็บคอ โอเคช่าง โอเคช่างมัน ใครชนะวะเออช่างมันอันนี้แพ้แล้วกัน มันมันชนะก็ต้องเจอลูก ข้าคือสไปโนกระหายเลือดไม่ได้ไม่ตายกูกระจอก โดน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 อุ้ยยังไม่มันมีการยืดเลย กระดูกเนี่ย อุ้ย โอ้ลูกวีทีเล็กกัดกูเหรอ กระจอกมากผมว่าสไปโนน่าจะแพ้นะเพราะหัวทีเล็กนี่หกสิบเลย ไม่น่าจะหายตาเล่นกับใครไม่เล่นต้องมาเล่นกับ เวลาโอเค ตีห้านะต้องมาเล่นกับมูซาซอลัสตีห้า ชิบะแล้วกู สุดตัวกูตาย ว้ายกูโดนกัดมึงช่วยพากูลงหน่อยโชคดีที่กูก็ยื้อ เออ กระจอก จอกเชื่ออะไรมึงกู เฮ้ยผมลืมตัวนี้ไปได้ไงตัวประเด็นหลักของเรา พี่โต อาสิอาสิกาโตนต่อ โอเคลองได้แค่นี้ละ โจ๊กกูโจ๊กตกใจแอนแมนจากข้อกลายเป็นโซ่ อืมโชกโชกอืม มันเป็น มึงจะเต้นจำบะกับเรามั้ยกูเต้นเป็นนะเต้นแล้วขากระโดดอ่ะอืมเป็นไงอืมโชกโชกอุ้ยกระจอกจุบ อืมกระจอกจุบหาย หรือตัวสร้างนี่เก่งนะ ก็อย่างที่บอกไปผมลดโหลดใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเจอกับอินฟอร์นอลมา ฮะ เจอกับข้าแล้วแกจะเหงาเออ โอ้ยจ้าเวียง อีสักโอ้ผมไปบังตัวมันนี่หว่าเออ มาเจอกับโพสล็อกน่าจะไหวไม่มันมีสกิลดิจิคอลมันใช้ไม่ได้แล้วเพราะขาเป็นโพสล็อก อ่าคามี อืมมามาเอ้ยกดอืมเป็นไงหมัดไฟพิโรธ เดี๋ยวผม โอ้เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะวันเสาร์ผมไม่ได้ทำคลิปเลยเดี๋ยววัน วันพวกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยผมก็ต้องไปโรงเรียนนะแล้วช่วงนี้ก็มีการบ้าน ผมพยายามทำคลิปนะแต่วันเสาร์มีงานด่วนนะ วันเสาร์วันเสาร์มีงานเยอะมากเลยไม่ได้ทำนะ โอเคมาเจอกับบอนโต้ใช่ไหมวะเออช่างมัน นี่เรียกนี้สองแบคิโลซอรัสเออกูรู้เรื่อง แม่งชอบเรียกบอนโต้ เออไม่มีอะไรเลยละเฮ้ยลูกศิษย์เทพเจ้าคอยจะสวย ตัวตึงของเราเลยมาก ก็คือลูกศิษย์เทพเจ้า ชกหน้ากูเหรอ อืมร้อยร้อยทีเล็กหัวทีเล็กก็ทีเล็ก ไม่ลูกศิษย์เทพเจ้าคอยเอาเรื่องตบหัว ตบจับตอนไม่ได้ โอ้พี่พี่เฟี้ยวมาก เลยเออมันจะมีตัวอะไรให้เล่นก็ตัวสร้างกูน้อย เออเดี๋ยว เออเจอหัวหน้าพี่โตยังไงล่ะ What the fuck คือ <laughs> มึงตาย อืมโชกโชกโชก กูจับโชก เอ้ยทำไมมันอึดจังวะแมงแมงแมงกูไม่เล่นตัวอึด มึงมาเจอเจ้าปีศาจ มึงคือตัวอะไรวะดูเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในมีปืนด้วย หุ่นมันมีมาเจอหุ่นจักรกลที่เป็นปีศาจ นี่ เออแต่ผมเอานี้มาให้เห็นผมน่าจะปกปิดแล้วนะเดี๋ยวมีแค่นี้ มีแค่เลเซอร์ข้างใน มึงเจอเครื่องจักรปีศาจ จ้า อย่างโหดเลยใช่ไหมล่ะ โอเคช่างมัน เดี๋ยวกูลบไม่ได้ แล้วมาเจอกับคิง ข้าคือเดอะคิงในเกมรู้จักเปล่าเออโอ้ย โจกโจกโจกกูโจกวันนี้ทำคลิปไม่เยอะนะสักสิบนาทีพอ เอาลูกไปมึงทำสิบนาทีมึงอยากเลือก ให้เดี๋ยวผมขอจบตัวนี้นะผมขอละ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับสำหรับไอตัวนี้มันก็ชนะได้เกือบทุกตัวเลยทุกคนเก่งมากบายครับ เอา บาย